เวลามองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นลมพัดใบไม้สีเขียวขยับไปมาเบาๆ เพื่อนๆจะนึกถึงอะไรกันบ้างคะ สวัสดีค่ะ JiaYou Chinese Channel นะคะ ช่วงนี้เราได้เรียนภาษาจีนจากการเขียนบันทึกประจำวัน และคิดว่ามันมีประโยชน์มากค่ะ การเรียนคำศัพท์ใหม่ๆ ไปพร้อมกับเรื่องราวใกล้ๆตัว ช่วยในเรื่องการจดจำได้มากเลยค่ะ ฉะนั้นในฐานะเพื่อนที่จะชวนทุกคนมาเรียนภาษาจีนด้วยกัน วันนี้เราจะเอาบันทึกของเราที่เหล่าชื่อตรวจแก้ให้เรียบร้อยแล้ว มาแบ่งปันกับเพื่อนๆค่ะ เรามาลองอ่านทั้งหมดกันรอบนึงก่อนนะคะ คำศัพท์หลายๆคำในนี้เราก็เพิ่งรู้จักค่ะ เพราะฉะนั้นถ้ามีศัพท์คำไหนที่เพื่อนๆไม่รู้ความหมาย ลองเดาคร่าวๆดูก่อนนะคะ ไม่แน่ว่ามันอาจเป็นศัพท์ใหม่ของพวกเราทั้งสองฝ่ายก็ได้ค่ะ ว่าแล้วเราก็มาเริ่มอ่านกันเลยค่ะ仔细看了叶子，我懂了，各片叶子都不一样，不管是颜色、尺寸还是形状，虽然它们都在一棵树，但是没有哪片是一模一样的。所以我一直看它，我真百看不厌。อาจจะมีคำที่รู้จักและไม่รู้จักปนๆกันนะคะ แต่เดี๋ยวพอดูคลิปนี้จบก็จะรู้จักทุกคำแล้วล่ะค่ะ มาเริ่มที่ประโยคแรกนะคะ仔细看了叶子คำว่า仔细แปลว่าโดยละเอียด看แปลว่ามอง และ叶子แปลว่าใบไม้นะคะ仔细看了叶子จึงแปลว่า มองดูใบไม้โดยละเอียดแล้ว我懂了คำว่า我คือฉัน懂แปลว่าเข้าใจ我懂了ในประโยคนี้เราก็จะแปลว่า ฉันก็ได้เข้าใจแล้วว่านะคะ ต่อไป各片叶子都不一样คำว่า各เป็นคำที่ใช้พูดถึงสิ่งที่ไม่ได้มีแค่อันเดียว แปลประมาณว่า แต่ละอันแต่ละชิ้นนะคะ อย่างในที่นี้เราใช้ร่วมกับคำว่าเพี้ยนที่เป็นลักษณะนามของใบไม้各片叶子แปลว่า ใบไม้แต่ละใบค่ะโต้แปลว่าล้วน 不一样แปลว่าไม่เหมือนกันนะคะ รวมแล้ว各片叶子都不一样ก็จะแปลว่า ใบไม้แต่ละใบล้วนแตกต่างกันค่ะ ประโยคต่อไปนะคะ不管是颜色、尺寸还是形状คำว่า不管是ในที่นี้จะแปลประมาณว่าไม่ว่าจะเป็นนะคะ颜色คือสี尺寸คือขนาด และ形状คือรูปทรงค่ะ ประโยค不管是颜色尺寸还是形状จึงแปลว่า ไม่ว่าจะเป็น สี ขนาด หรือรูปทรงนะคะ ต่อไป虽然它们都在一棵树คำว่า虽然แปลว่า แม้ว่า它们คือพวกมันค่ะคำต่อไปคำว่าโต้เราได้เจอมาแล้วในประโยคก่อนหน้านี้นะคะ เพื่อนๆยังจำได้ไหมคะ มันก็คือโต้ที่แปลว่าล้วนหรือทั้งหมดนั่นเองค่ะ ต่อไป 在แปลว่าอยู่ อีหนึ่ง科เป็นลักษณะนามของต้นไม้ และชู่คือต้นไม้ค่ะ แต่ในที่นี้一棵树จะแปลว่าต้นไม้ต้นเดียวกันค่ะ ฉะนั้น虽然它们都在一棵树แปลว่า แม้นว่าพวกมันก็คือใบไม้ทั้งหลายเนี่ยนะคะ จะอยู่บนต้นไม้ต้นเดียวกันทั้งหมด ประโยคต่อไปค่ะ但是没有哪片是一模一样的คำว่า但是แปลว่าแต่没有ไม่มีหนาแปลว่าไหน รวมกับเพี้ยนแปลว่าใบที่เราเรียนไปแล้วนะคะหนาเพี้ยนก็คือใบไหนค่ะ ส่วนอี้หมูอีย่างเป็นสำนวนแปลว่าเหมือนกันทุกประการ โดยคำว่าหมูแปลว่าแบบนะคะ但是没有哪片是一模一样的ก็คือ แต่ว่าไม่มีใบไหนที่เหมือนกันทุกประการเลย การใช้คำว่าชื่อกับเตในประโยคนี้จะเป็นการเน้นเฉยๆนะคะ เราไม่ต้องแปลก็ได้ค่ะ ต่อไป所以我一直看它นะคะคำว่า所以แปลว่าดังนั้น一直แปลว่าตลอด所以我一直看它ก็จะแปลว่า ดังนั้นฉันจึงมองมันได้ตลอดค่ะ ต่อไปประโยคสุดท้ายนะคะ我真百看不厌คำว่า真แปลว่าจริงๆ百看不厌แปลตรงตัวว่า ดูร้อยครั้งไม่เบื่อ หรือดูเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อนะคะ โดยคำว่าป๋าย แปลว่าร้อย และเยี่ยน แปลว่ารู้จักพอ รู้จักอิ่ม หรือเบื่อนะคะ รวมทั้งหมดบันทึกของวันนี้ก็คือ พอมองดูใบไม้ดีๆแล้ว ฉันก็ได้เข้าใจว่าใบไม้แต่ละใบล้วนต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นสี ขนาด หรือรูปร่าง แม้ว่าจะอยู่บนต้นเดียวกัน ก็ไม่มีใบไหนที่เหมือนกันเป๊ะๆเลย เพราะแบบนี้ฉันถึงได้มองมันได้เรื่อยๆ ไม่มีเบื่อ สำหรับเราการมองวิวธรรมชาติ เป็นการเยียวยาความเหนื่อยล้าที่ดีที่สุดเลยนะคะ หรือถ้าไม่ได้จริงๆ ขอแค่มองภาพทิวทัศน์สวยๆ ก็ยังดีนะคะ เราเชื่อว่าเพื่อนๆ ก็คงมีวิธีการพักผ่อนที่ช่วยคลายความเหนื่อยล้ากังวลได้ใช่ไหมคะ สิ่งที่ทำทีไรหัวใจก็พองโต สิ่งที่ไม่ว่าเจอเรื่องอะไรมาก็ปลอบโยนเราได้เสมอ อย่าลืมหาเวลาให้กับสิ่งนั้นบ้างนะคะ ระหว่างที่พัฒนาทักษะความรู้ ก็อย่าลืมดูแลหัวใจตัวเองไปพร้อมกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับ JiaYou Chinese Channel เพื่อนเรียนภาษาจีนของคุณค่ะ สวัสดีค่ะ